อันนี้นี่นะครับกำลังผ่านมาเห็น เขากำลังเอาเป็ด ไล่ทุ่งเขาเรียกเป็ดไล่ทุ่งขึ้นกันนะครับดู ครับ อ๋อนี่เป็ดอ๋อเป็ดยังเล็กอยู่นะครับเนี่ย
เล็กเล็ก
ตรงนี้ประมาณกี่ตัวครับพี่
13,000
13,000เอ๊ะเราขึ้นนี่จะทุกไปไหนครับเนี่ย
เอาไปลงที่โคกอยู่ มีโคกอยู่โคกพัก
อ๋อมีพวกพักอยู่ เอ๊ะแล้วแบบนี้แบ่งขายไหมครับเนี่ย
ไม่ได้แบ่งนะเอาไว้ไข่ เอาไว้เลี้ยงไข่
เอาเลี้ยงไข่อ๋อ เอ๊ะแล้วแบบนี้เลี้ยงอีกนานไหมกว่าจะไข่ได้ฮะ
4 เดือน
อีก4 เดือน โอ้โห
นาน
โหตัวนี้10,000เท่าไหร่ 13,000 13,000 ตัวโอ้โห
3,000
อันนี้เฮียไปซื้อพันธุ์มาหรือว่าฟักเอง
ซื้อเขาซื้อพันมา
แม่คิดว่าตัวโตจะช่วยซื้ออุดหนุนไข่กันซะหน่อย
<laughs> ยังไม่มี
คิดว่าแบ่งขายมั่ง
ไม่ได้แบ่งหรอก เอาไปไข่โดยตรงเลย
อ๋อ แม่แล้วอันนี้ต้องมีคนเลี้ยงกี่คนครับเนี่ย
หลายคนอยู่
อ๋อ ถึงไหมถึง5 คนไหม
ถึงฮะนี่ไงคนเลี้ยงเนี่ย
โอ้ มันเยอะนะ เดี๋ยวผมดักทางนี้ให้ นะครับเป็นวิถี <coughs> ชาวบ้านนะครับ เกษตรกร เอาทางนี้ไหลลงมาอีกแล้วเนี่ย
ทำไม
อ๋อได้ละ โอ้ ช่วยครับ
จับไว้จับไว้จับไว้ จับไว้นั่งลงนั่งลง
อ่า อ๋อมีหลุดไปแล้วนะ เดี๋ยวผมไปต้อนให้ครับผมไปต้อนให้ ลงไปนู่นแล้ว เอาเดินเรียงแถวกันให้ดีหนูๆเอาไป จับอ้าว จับอ้าว ไม้นี้หักหนักเหมือนกันนะ เอาเดี๋ยวเฮียจะไว้ผมไปดูนู่นก่อน เดี๋ยวเอาถนนรถเหยียบยุ่งเลย เอาไปไปหนูไป กลับกลับกลับไป ไปกลับกลับไป เอาตัวไป เอาไม่เอาหมดนะฮะ
ไม่เอาเดี๋ยววิ่งเที่ยวนะ
อ๋อเพราะว่าทุกเที่ยวเดียวไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวตาย
แน่นไป แน่นไปแล้วจะหายใจกันไม่ออก ไปหนูไป
เล็กทำอะไรอ่ะ ทำอะไร
ขอไปไล่จับเป็ดอยู่ครับ เป็ดมันเดินอยู่ เนี่ยมาแล้วมาแล้ว มันดื้อมันดื้อ
ไม่เข้ากับมันเลย ปล่อยเลยปล่อยเลยไม่ต้องไปเดี๋ยวไปนู่น
นี่นะครับเดี๋ยวมาเขาจะบอก เที่ยวเดียวหมดเลยไม่ได้ครับหมื่นกว่าตัวมันเยอะไป ไปแล้วครับไปครับระวังครับ